อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สนทนาก็ว่าอู้จาเจ้านี่ตีภาคเหนือนะครับคุณผู้ชมจะได้ไปติดตามการเตรียมความพร้อมนะครับพิธีเปิดมัสยิดจ้างเผือกเจียงใหม่นะครับเปิ่นจะจัดกันวันไหนและก่อนกิจกรรมในงานมีอย่างกันพองจะได้มาอู้จากันครับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับข้างๆผมนะครับคุณคอลิดฮะซันคณะกรรมการมัสยิดจ้างเผือกครับ และก็แหมทันหนึ่งนะครับคุณชลินศรีสุวรรณคณะกรรมการมัสยิดจางเผือกและก็ตีปรึกษากรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ก็ถือว่าใกล้แล้วนะครับอู้อู้
อืม
ครับผม
ถึงการเปิดจริงๆแล้วชื่อเต็มๆก็คือพิธีเปิดมัสยิดดุนนูดดุน
เจ้า
ดุนนู้นดุนนู้นช้างเผือกครับ
ดุนนุนช้างเผือก
ดุนนู้นช้างเผือก
ครับผม
คำว่าดุนนูนนี่แต่แต่เราความหมายเป็นมีความหมายว่าจะไดครับ
คือจริงๆเป็นภาษาอาหรับอะครับ
ครับ
เจ้า
เออถ้าจะแปลให้เข้าใจง่ายๆคือเป็นเป็นแสงเป็นรัศมีครับ
อื
อ๋
ผมจะได้เข้าใจง่ายๆ
ม
อ
แสงสว่างไงครับ
เจ้า
ถ้าอย่างอี้กรรมกรรมเนี่ยแสดงว่าจะต้องใจกับมัสยิดทุกตีเลยหรือว่าจะได้บ่ฮู้ครับ
เอ่อมัสยิดแต่ละที่เพื่อนก็จะมีชื่อเฉพาะของเพื่อนนะครับเป็นเหมือน
อื
อืม
ชื่อที่มีความหมาย
ม
เจ้า
ความหมายทางภาษาอาหรับครับ
อ๋อ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ต้องเอาภาษาอาหรับมา มาตั้งชื่อ
ครับผม
อืมเจ้า
ก็จะถ้าเป็นเต็มๆแล้วก็คือมัสยิดดุน
ดุนนู้นช้าง
ดุนนุ้น
ดุนนุนช้างเผือก
เผือกครับ แต่แต่ปัจจุบันเพื่อให้การง่ายในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการนะครับ
อืม เจ้า
ครับ
เขาก็เลยทำให้มันเหมือนกันหมดเป็น pattern เดียวกันนะคือว่าใจชื่อมัสยิดช้างเผือกไปเลย
อื
แต่
อ๋อ
ม
ตรงตรงที่เป็นภาษาอาหรับเนี่ยเขาก็จะมีวงเล็บไว้ให้ในคนที่เป็นพี่น้องมุสลิมเขาจะได้รู้กัน
อื
ครับครับ
มเจ้า
ตีตั้งของเขาก็อยู่ตีตำบลศรีภูมิ
ครับผม
ตำบลศรีภูมิอันอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่ไม่ได้
อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับผม
เจ้า
ใช่ครับ
ครับครับก่อนตีจะอู้ถึงงานตีเขาจะจัดกันครับขอให้อู้ถึงถึงอาคารหลังเดิมเห็นว่ามีอายุมาเมินขนาดเลยแม่นก็ครับ
ครับผม โอ้ถ้าอู้อีคือยาวนิดนึงครับ
ครับ
เจ้า
เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยครับผมขออนุญาตเล่าเนาะขอจะได้ฟังเป็นเรื่องเป็นราวนิทานมาคือครั้งแรกเลยนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบ ครับผม
สองพันสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยสิบนั่นก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วครับผม
สิบ โอ
อืม
นี่คือจุด
้
เก่าแก่ขนาด
เริ่มต้นของงานชุมชนนี้
เจ้า
มีการมาเป็นเอ่อเป็นป้อค้านะครับป้อค้ามาจากที่ต่างๆนะครับจากการชมพูทวีปส่วนมากจะเริ่มต้นมาจากชมพูทวีปที่เป็นหมู่อินเดียบังกลาเทศปากีสถานประมาณนี้นะครับเปิ้ลก็
เจ้า อืม เจ้า
ครับ
มาค้าขายทางนี้ก่อน
อืม
แล้วเปิ้ลก็เริ่มมาเออซื้อตี้ซื้อตางไงครับเริ่มซื้อเป็นคอกม้าเป็นป่าตรงหันเนาะตรงตรงบริเวณนิดหน่อยแล้วเปิ้ลก็ถางแล้วทำเป็นตี้อ่านละหมาดเพื่อมุสลิมไปที่ไหนครับ
ครับ
เจ้า
ก็ต้องมีที่ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ
อืม
เอาก็เลยมาทำซึ่งมันมีที่พอพอทำเป็นละหมาดได้ก็เป็นไม้ไผ่ตองตึงอย่างไรครับง่ายๆ
อ๋อครับครับ
อันนี้เริ่มต้นนะนะครับแล้วมันก็จะมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาสักพักหนึ่งซาวกว่าปีผ่านไปก็จะมีคนจีนเป็นคนจีนฮ่อครับ ชื่อท่านก็คืออู้เข้าใจง่ายๆคือชื่อว่าพ่อค้าเป็นพ่อค้าในเปิ้นฮ้องว่าชื่อเรานะท่านเรานะ
เจ้า
เปิ้นเข้ามาแล้วเปิ้นเป็นคนจีนที่เปิ้นพอมีฐานะไอ้ครับเป็นพ่อค้านะ
ครับ
อืม
ครับเปิ้นก็เลยเออควักตังตัวเองเนี่ยนะครับสตังตัวเก่าเนี่ยเป็นทุนฮื้อฮื้อมัสยิดดูดีขึ้นมาไ
อืม
อื
ด้ซื้อตี้ซื้อตังขยับขยายเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ
ม ครับ
พร้อมกับสภาพบุรุษที่อยู่ดั้งเดิมก็ช่วยกันคนละนิดละหน่อยครับผม
อ
อื
ม
ม
ก็เลยได้มามีไม้กระดาละครับนี่
เจ้า อืม
จากเป็นไม้ไผ่เป็นตองตึง
ก็ยังเป็นตองตึงอยู่ครับแต่
เจ้า
อ๋อแต่ว่าเป็นไม้กระดาน
ว่ามีไม้มีไม้แป้นละ
เป็นไม้แป้น
อืม
มีไม้แป้นละ
ครับ
<laughs> ก็เริ่มเริ่มพัฒนากันขึ้นมาครับแล้วก็
เจ้า
ช่วงนั้นก็มัสยิดเนาะครับมันก็ต้องมีอิหม่ามเนาะเปิ้ลก็เป็นอิหม่ามที่ฮั่นเลย
อ
อ๋
แล้วก็
ืม
อ
ก็จะมีการปรับเปลี่ยนอิหม่ามมาเรื่อยๆนะครับตาม
ครับ
เจ้า
กาลเวลานะครับเวลามันก็ผ่านมาเรื่อยๆแล้วก็จนนั้นมันก็จะมีอิหม่ามหลายท่านที่เข้ามาก็จะมีการผมก็สามารถจะเอ่ยชื่อตรงนี้ได้หมดนะครับเพราะว่า
ครับ
เจ้า
ค่อนข้างจะเยอะ
หลายท่าน
อืม
นะครับเพราะ
ครับ
เจ้า
มันจะยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีเนาะแ
นั่นน่ะ
ครับครับ
ต่ก็จะเอาที่ที่ที่พอจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ
ร้อยกว่าปี เจ้า
ก็จะเริ่มมีอิหม่ามแต่ละท่านเข้ามาเพื่อก็มีการพัฒนาขึ้นมา
เจ้าอืม
ก็จะมีที่เห็นชัดเจนคืออิหม่ามมันกาซิมาดีนะครับเปิ้ลเข้ามาเนี่ยเปิ้ลเริ่มที่จะทำเป็นอ่าคือเป็นกิจจาสนะ
เจ้า
คือมันมัสยิดบริเวณมีบริเวณแล้วก็ทำเป็นตึกอาคารที่เป็นปูน
ครับ
อืม
อากำนี้เริ่มเป็นปูนแล้วครับมีอาคารที่แข็งแรงแล้วก็เป็นรูปทรงที่ที่พอที่จะสามารถได้ทำพิธีศาสนกิจได้พอสมควรนะครับ
เจ้า
หลังจากท่านไปสักพักหนึ่งนะครับก่อนเอ่อเปิ้ลทำหน้าที่อยู่ประมาณสามสิบกว่าปีท่านเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็จะมีการนั้นมาของอิหม่ามท่านต่อไปนะครับ
ครับ
เจ้า
คราวนี้หลังไอ้ที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังสุดนี่ก็จะมีอิหม่ามอีกท่านหนึ่งนะครับเปิ้ลมาจากเป็นผู้รู้ต้องต้องใช้คำนี้ครับเป็นผู้รู้ที่มาจากกันทางปากีสถานบังกลาเทศนะครับ
อืม เจ้า
ตอนนั้นเปิ้ลจะเรียกว่าคนบังกลาเทศเนี่ยเปิ้ลจะฮ้องว่าคนที่เชื้อสายบังกาลี
อื
นะครับ
อืม
ม
ใช้เชื้อสายบังกาลีนะครับ
ครับ
เข้ามาเปิ้ลอยู่เชียงราย
เจ้า
ทางบ้านมัสยิดกรรมการทางสมัยนั้นเปิ้ลก็ว่าเออคนนี้เปิ้ลมีความรู้เปิ้ลมีความรู้แล้วเปิ้ลก็เก่งไงนะครับอ่านภาษาอาหรับอ่านกุรอานเพราะมากเปิ้ลก็ไป
อืม
ขอเชิญเชิญมาเป็นอิหม่ามนะครับ
อืม
ท่านก็ตอบรับมาเป็นอิหม่ามฮื้อเฮามาเป็นอิหม่ามฮื้อมัสยิดเนี่ยนะครับ
ครับ
ในตอนท่านนี่ก็คือสมัยปีโอ้พอสมควรเลยสองพันโอ้โหพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปกันแล้วกันนี้
ครับ
เจ้า
นานมาคราวนี้มันอ่าอย่างใดอ่ะเปิ้ลก็เลยมีการตอนนี้มัสยิดเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนมาเป็นรูปเป็นปูนชัดเจนละ
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
คราวนี้หลังจากที่มัสยิดเริ่มทำขึ้นมานี่เป็นอาคารหลังเก่าจะง่ายๆรุ่นรุ่นเฮาเขาเนี่ยนะครับชาวบ้านทุกทุกคนที่ดูรายการเนี่ยถ้าผ่านไปผ่านมาจะเริ่มเห็นละอาคารหลัง
ครับ
อืม เจ้า
เก่านะครับ
ครับ
ตรงหันนะครับและคราวนี้ก่อนที่ในช่วงที่เปิ้ลท่านท่านปฏิบัติศาสนาเนี่ยท่านมีความที่การที่ว่าท่านมีความรู้นักเนี่ยนะครับ มีเปิ้นอุริเจตภาษาครับ
โอ
ท่านก็ได้เป็น
้ครับ
อืม
อาจารย์
อ
อื
เป็นอาจารย์
ืม
ม
ไปสอนที่ต่างๆ
เจ้า
สอนทั้งในชุมชนเรื่องศาสนาตัวสอนเรื่องจางแม้กระทั่งโรงเรียนและก็วัด
ครับครับ
อืม
ในช่วงก่อนนี่ความสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนเนี่ยนะครับของพี่น้องมุสลิมในบริเวณนั้นน่ะกับชุมชนศาสนิกต่างๆว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามต่างๆที่เราอยู่นะครับค่อนข้างจะเกื้อหนุนกัน
เจ้า อืม
ท่านก็ไปสอนที่วัด
อืมครับ
นะครับ ไปสอนที่วัดก็คือสอนตู้เจ้าสอนอย่างนะครับ
เจ้า
แล้วก็ลูกหลานก็ไปเรียนกับตู้เจ้านะครับนะ
อ๋
อืม
ปฏิสัมพันธ์กับชุมชนก็ดีกันมาโดยมาตลอด
อ
อืม
และหลังจากนั้นท่านก็มองเห็นเนาะว่าเออต่อไปความรู้เรื่องศาสนาเนี่ยนะครับ
ครับ
จากคือลูกมันลูกหลานของเขาเนี่ยได้เปิ้นฮ้องว่าอย่างไรครับ
เจ้า
ก็คือได้มีความรู้เรื่องศาสนาเนาะ
ครับ
อืม
ได้มีศีลธรรมมันดีเปิ้นก็เลยส่งลูกลูกชายของท่านหนึ่งคนเนี่ยไปเรียนด้านศาสนาโดยตรง
ครับ
อื
อืม
นะครับ
ม
ประมาณร้อยห้าสิบปีก็คือเขาต้องอยู่ตรงสีภูมิท่านตลอดเลยครับ
อยู่ที่เดิมตลอดครับไปได้ไปได้ขยับไปไหนเลย
เจ้า อ
อ๋อเหืรอครับ
ม
ดังนั้นมัสยิดตรงนี้มีอายุเริ่มต้นเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
อ๋
เจ้า
ครับผมเขาและก่อนในการวิวัฒนาการพัฒนามัสยิดขึ้นมาทุกครั้งเนี่ย
อ ครับ
เงินเงินที่นำมาทำเนี่ยก็จะเป็นเงินจากพี่น้องสัพพบุรุษมัสยิดพ่องจากพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่
อืม เจ้า
ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
อืม
ครับผมก่อนหน้านั้นนะครับผมขอย้อนไปนิดหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่มัสยิดจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ
เจ้า
ก็จะมีมันมาค่อยสะดวกเนาะป้อกาเวลาเขามานำมงนมาดนะครับมันก็เป็นแบบมันมีไม้แป้นมีกระดานเลย
อืม อืม
เปิ้ลก็เลยมุสลิมเวลาเข้ามาเนี่ยทุกวันศุกร์นะครับมันจะมีการละหมาดละหมาดเปิ้ลห้องละหมาดรวมครั้งใหญ่
เจ้า
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์เป็นวันสำคัญทางศาสนาประมาณ
ประมาณกี่โมงครับ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งครับถึงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนวันศีลง่ายๆถ้าเป็นคำพูดก็คือคนพุทธไทยพุทธของไทยก็คือวันศีล
ครับครับ ครับ
เจ้า
นะครับ
ครับครับ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเปิ้ลก็มาดูเออมันบ่สะดวกนะครับ
อืม
นั้นพี่น้องมุสลิมในที่ที่มาเชียงใหม่นะครับเปิ้ลก็เลยไปนมาที่มัสยิดช่างคาน
ครับ
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของท่านเรานะนะที่เปิ้ลก็เลยทำให้ปันนี้ไม้ป้งไม้แป้นเปิ้ลมุสลิมก็ได้เริ่มมาทำ
อืม
อื
ดังนั้น
อืม
ม
มุสลิมที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเข้ามากันเมินแล้ว
ครับครับ
เจ้า
ครับผมและพอไอ้การเดินทางมาสะดวกต่อห้ามเป็นม้าเกวียนเนาะและพอเดินทางการค้ามาทางน้ำเปิดก็มาแห่งทางหนึ่งเปิดก็ไปสะดวกทางนู้นคนจีนก็เริ่มเข้ามาค้าขายเยอะขึ้นก็เลยไปทำมันที่มีบ้านห้อมีอย่างทางนั้นที่เขาเห็นกัน
อืม เจ้า อ
อ๋อ
ปัจจุบันื
ม
พอพอเปิ้นมีการละหมาดทุกวันศุกร์ตอนเตียงเกิงแล้วกิจกรรมประจำปีหรืองานประจำปีของมัสยิดเฮาเนี่ยครับมีงานอย่างพองอะฮะ
ครับผม คืออย่างนี้ครับ มุสลิมโดยปกติแล้วนะครับเราจะนมาซห้าเวลาทุกวัน
ครับ อ๋
เจ้า
ครับผมเราจะนมาซกันทุกวันห้าเวลาแต่วันศุกร์เนี่ยจะเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของศาสนาอิสลามในทุกสัปดาห์นะครับที่ว่ามุสลิมทุกคนจะต้องไปนมาซ
อ ครับ อื
ที่มัสยิดนะครับเพื่อจะได้ฟังฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยครับง่ายๆเนาะเขา
ม ครับครับ
เจ้า
อู้กันที่เขาซับกันเข้าใจง่ายๆนะครับ
ครับครับ
ครับผม
การละหมาดเตือนหนึ่งนี่นี่ใจเวลาประมาณตอนใดครับ
เอ่อถ้าเวลาปกติก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
อ
อ๋
ครับผมืแต่ว่า
ม
อ
ถ้าอย่างวันศุกร์นี่ก็จะมีการบรรยายศาสนาน้อยนึง
ครับ
เจ้า
ฮือศีลฮือตามเลยนะครับคือสอน
ครับ
อืม
ลักษณะก็ใช้เวลาอีกนิดนึงมาสิบห้านาทียี่สิบนาทีแล้วแต่
เจ้า
ครับ
ประมาณนั้นครับผม
พอพอผมหันเซตเปิ่นก็จะแบบ
อ่า
จิบน้ำชาคุยกันอย่างอี้มันก็
เจ้า อืม
จะได้แบบได้ได้ปรึกษาหารือพบปะกัน
ครับผม
อืม
อย่างอี้ไปตัวไว้
ครับ
เจ้า
อ๋อ ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องราวจุดเริ่มต้น
เจ้า เป็นเรื่องของ อ่าจากของ
ครับอันนี้ผมพูด
ของ
อาคารหลัง
ถึงจุดเริ่ม
มัสยิด
เก่า
ต้นของอาคารมัสยิดและจน
ครับ
เจ้า
พอปัจจุบันหลังจากนั้นเนี่ยมัสยิดที่ผมอู้ไปคือเรื่องเก่าอันเก่า
ครับ
เจ้า
นะครับมันทรุดโทรมละ
อืม
ใช้เวลามานานมาก
เจ้า
นะครับห้าหกสิบปีแล้วคราวนี้มันพอมันโทรม
เจ้า
ก็เลยอยากให้ทำใหม่
ครับ
เจ้า
คราวนี้มันก็เป็นที่มาของว่าคราวนี้เนี่ยมันก็มี ชาวอาหรับดูไบคนหนึ่งนะครับที่ท่านก็เข้ามาคุยแล้วเปิ้ลก็เสนอมาที่จะ
เจ้า อืม เจ้า
ครับ
เข้ามามาช่วย นะครับที่จะมาช่วยทำอาคารมัสยิดหลังใหม่คือ
อืม อืม
ในปีประมาณปีห้าเก้าครับผม
อ๋
เจ้า
ปีห้าเก้า
อ
อ๋อ
มัสยิดเราก็ได้ลงนามที่ว่าจะจัดสร้างมัสยิดหลังใหม่
ครับ
อาคาร
เจ้า
ครับ
จากที่เดิม
อืม
ที่เดิมที่มันทรุดโทรมแล้วให้เป็นอาคาร
เจ้า
อืม
มัสยิดใหม่
อืม
คราวนี้พอเริ่มทำไปสักได้ ได้ปีหนึ่งครับได้ปีกว่าๆ ก็ประสบปัญหาตรงที่ว่า ด้วยความที่เปิ้ลเป็นคนทางอาหรับ
เจ้า
ความเข้าใจของเปิ้ลเนี่ยสถาปัตยกรรมการการก่อสร้างเนี่ย
อ๋อ เจ้า
นะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆมันเหมือนบ้านเฮา
ครับ
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้การก่อสร้างเนี่ยมีปัญหา
อื
ก็เลยได้หยุดชะงักไปประมาณสองปี
ม อ
อื
นะครับ
ืม
ม
เพราะบ้านเฮามันมันแบบเหมือนตั้งหันเนาะเรื่องของ
ครับ
อากาศเรื่องของอากาศเรื่องของการอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็เลยหยุดชะงักไปสองปี สองปีแล้วคราวนี้ก็พอมันเมินไปแล้วเราก็เลยว่าเอ๊ะใครให้มันกลับมา
อืม
ทำขึ้นแล้วแล้วเจ้าบ้านพระบุรุษก็ร่วมกันใหม่
เจ้า อืม
ทำขึ้นเสร็จนางใดก็ไปขอรับบริจาค
เจ้า อืม
กรรมการซิก็ไปขอรับบริจาคเงินที่
อืม
เจ้า
ก่อสร้างนี่ก็มาจากพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเลย
ครับครับ
เจ้า
เขาไปเดินขอต้องขอบคุณพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศเลยนะครับทั้งที่เชียงใหม่ทั่วประเทศ
เจ้า เจ้า
ครับผม
อืม
อา
แล้วก็
ทั่วโลก
อ๋อ
มีต่างประเทศ
เลย
ช่วยกันสมทบมา
ด้วย ครับผมเพราะเงินมูนี้นี่จะ บามีส่วนของหน่วยอื่นราชการที่เข้ามาเลย
เพราะเพราะเป็นเป็นอาคารใหม่นี่คือยังคงรูปแบบเดิมก็ครับหรือว่ามีการเปลี่ยน
ครับผม เปลี่ยนครับเพราะว่า คือครั้งไอ้ที่ที่ทำใหม่เนี่ยมันเป็นสถาปัตยกรรมของอาหรับที่เปิ้ลมาทำให้ฮือนะครับแบบทางดู
ครับ
เจ้า
อืม
ไบ
อืม
แล้วเปิ้ลก็ทำไว้แล้วคราวนี้มีพอมีปัญหาเราก็หยุดชะงักการสร้าง
ครับ
เจ้า
พอกลับมาทำครั้งหลังสุดเนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนแปลงให้มันเป็นรูปทรงมัสยิด
อืม เจ้าคือเข้ากับประเทศเราเจ้า
เหมือนเดิมให้มันมันพอใช่ครับ ก็เลยต้องมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับ
อืม
เจ้า
ครับผม
ใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมก็ครับสำหรับอาคารใหม่ของเรา
อืม
เอ่ออาคารใหม่ใหญ่ขึ้นครับผม
ครับ
อืม
ตามในภาพนะครับ
เจ้า
อืม
นี่ก็
สองงานหกสิบตารางวา
แสดงว่าพอเข้าไปประกอบพิธีละหมาดก็จะใส่มันมันเอ่อคนเข้าไปรวมกันได้เยอะเลย
อืม
คือมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามชั้น
ครับ อ๋
เจ้า
บันรวมชั้นใต้ดิน
อ
อ
ชั้นื
ม
ครับ
ใต้ดินเนี่ยนะครับเราจะทำเป็นห้องแบบจัดงานต่างๆจัดเลี้ยงจัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
อ
นะครับ
ืม
ืม
อ่าแล้วอันชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับชั้นหนึ่งที่เราทำใช้สำหรับการละหมาดทั้งห้าเวลา
ครับ
เจ้า
จะรองรับคนที่มาประกอบพิธีทางศาสนาได้มากกว่าร้อยคน
อืม
นะครับ
นักขนาด
และส่วนใจครับและส่วนของชั้นสองเนี่ยเราจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์เป็นลานอเนกประสงค์โล่งๆเพื่อจะเป็นห้องเรียนเอา
เจ้า เจ้า
ครับ
อืม
ไว้เรียนสอนการศึกษาหรือจัดประชุมสัมมนาต่างๆครับผมทั้งนี้เราก็
อืม เจ้า
อืม
เตรียมไว้รองรับก็คือการเปิ้นฮ้องว่า คือเข้ากับพหุวัฒนธรรม
ครับ
เจ้า
เราอาจจะจัดกิจกรรมจัดอบรมอาชีพอย่างที่พี่น้องศาสนิกเข้ามาได้ตัวเพราะมันเป็นโซนชั้นสองซึ่งเราสามารถได้เรียนรู้ได้การอยู่ร่วมกันได้
ครับ อ๋
อืม
ครับผมแต่โดยวันสำคัญอย่างวันศุกร์เราจะขึ้นไปนมาซชั้นที่สาม
อ ครับ
เจ้า
ซึ่งชั้นสามเนี่ยจะเป็นลานสำหรับละหมาดโดยเฉพาะเลยจะรองรับคนมาละหมาดประกอบพิธีศาสนาเนี่ยได้มากกว่าห้าร้อยคน
อืม โหน่า
โอ้ครับ
ครับผมซึ่งเราจะใช้
ขนาด
อาคารใหญ่เนาะอย่าง
วันศุกร์ใช่ครับ
เนี่ยงามขนาด
นั้นน่ะ
ซึ่งเราจะใช้วันศุกร์กับวัน
เลย
วันสำคัญศาสนาอิสลามถึงสองวันนะคือวันอีดินฟิต
ครับ
เจ้า
รีกับอีดอัตฮาอะไรเงี้ยครับซึ่งจะละหมาดกันอันปีหนึ่งจะมีสองครั้งอันนี้คือประตูมัสยิดครับ
อืม
ประตูงามเลยนะครับอ๋
เจ้า เนาะงามขนาดเลย
ครับผม
อ
จะเป็นแลนด์มาร์คครับ
อืม
ครับครับ
ที่เจ้า แล้วทีนี้เวลาก่อสร้างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะเจ้า
ก่อสร้างถ้าเรานับตั้งแต่เริ่มต้นเนาะตั้งแต่ครั้งแรก
เจ้า
ครับ
ที่เรา จุดไปทั้งหมดเนี่ยใช้เวลามาถึงตอนนี้
เจ้า
แปดปีครับ
อืม
อืม
ใช่ครับผม
ครับเกือบเก้าปีเหมือน
เกือบเก้าปีเลย
แม่นครับผม
กัน
อืม
จนได้มาเป็นอาคาร
มัสยิดแบบนี้
สวยงามแบบนี้นะครับ
เจ้า
กำนี้เดี๋ยวถามคุณชลินพ่องนะครับว่าพิธีเปิดนะครับคุณชลินเฮาเฮากำหนดเปิดวันไหนก็ครับคุณชลินครับ
เปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับ
ตรงกับวันอาทิตย์
เจ้า อืม
ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้เลยนะครับ
ครับผมตรงกับวันอาทิตย์ครับผม
เจ้า
อ๋อเนี่ยอย่างต้องเห็นว่าตีจัดงานวันตีเสาร์เอ็ดวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่า ไปไปอันเพื่อจะหลีกเลี่ยง บ่บ่ฮื้อจนกับงานตีอื่นของของของมุสลิมอีเหมือนกันครับคุณชลินนะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่เขานะครับจังหวัดใกล้เคียงเชียงราย
ครับ
แต่ละที่เปิ้นมีงานประจำมันยึดเปิ้น
อื
อื
ม
ม
มีงานประจำเพชรมีทั้งงานเมาลิสมีทั้งงานรวมน้ำใจ
เจ้า
บังเอิญเนี่ยตารางเขาได้ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
อืม
พอดี
เจ้า
อืม
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศ เย็นสบาย
ครับ
ก็ได้วันที่ยี่สิบเอ็ดชิงมาได้วันที่ยี่สิบเอ็ด เพราะตารางมันเต็มถึงมีนาคม
อ
โอ
งานข้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่
ืม
เอ
ทั้งเชียงราย
เจ้า
อก็ครับ
ทั้งลำปาง
อืม
มีงานทุกวันอาทิตย์
เขาก็เลยจะต้องพยายามเลี่ยงติบ่ฮื้อไปจนกับงานขอ
ก็เลยต้อง อ่า
อ่ะทุก
งตีอื่น
ครับผม
บัตรชนที่อื่น
ตัวมันก็ครับ
เจ้าก็เลยมา
ตรงวันที่สิบเอ็ดครับ
อ๋อก็เลยกำหนดวันที่
ลงตัวในวันที่สิบเอ็ด
ลงตัว
เสาร์เอ็ด
มกรา
วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม
เจ้าและ
ครับ
แล้วเรื่องของฝุ่นเรื่องอย่างตัวเองครับที่เรา
อ๋อ
เนาะ
กลัวเนาะเรา
เจ้า
อ่าล่ะครับ
ทำ
เจ้า
ครับ
ครับผม
บังเอิญได้ที่ยี่สิบเอ็ดก็ตกลงกันทันที
เจ้า
คุณคุณชลินครับเราให้ฟังได้ก็ครับว่ากิจกรรมของวันตีเสาร์เอ็ดตั้งแต่เจ้าเลยมีอย่างพ่องครับ
อืม
ตั้งแต่เช้านะครับผมก็
ครับ
ตั้งแต่เช้าผมก็มีหนึ่ง ตั้งแต่แปดโมงมาแล้วก็เชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับลง
ครับ
เจ้า
ของลงของลงทะเบียนนะครับ
ครับ
อืม
ลงทะเบียน หน้าอาคารมัสยิดนะครับ
เจ้า
แล้วก็ เก้าโมงเช้าประธานพิธีมาในบริเวณงานครับ
ครับ
อืม
ก็เก้าโมงครึ่งพิธีเปิดอาคารมัสยิดห้องละหมาดชั้นหนึ่งอาคารมัสยิด
เจ้า
อัญเชิญพระ มหาคัมภีร์อัลกุรอานครับ
ครับ
อืม
เก้าโมงสี่สิบถึงเก้าโมงห้าสิบ นายนิ รัตน์พง
ผู้
พงศิษฐ์ที่
ผู้ว่าเจ้า
ษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการ
ถาวร
เจ้า
เชียงใหม่
ครับ
กล่าวต้อนรับ พระท่านอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี
เจ้า
อื
เจ้า
ม
นายชายดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและแขกผู้มีเกียรติ
เจ้า
นะครับ
ก็ผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานกันเยอะเลย
ล่ะครับ
อืม
สำหรับวันนั้นเนี่ยนะครับ
ครับผมใช่ครับ
เก้าโมงห้าสิบถึงสิบโมงพระท่านอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี
ครับ
อืม
กล่าวแสดงความยินดี
เจ้า
ครับ
สิบโมงถึงสิบโมงสิบนาทีนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนา
เจ้า
กล่าวแสดงความยินดีครับ
อืม
สิบโมงสิบนาทีถึงสิบโมงยี่สิบนาที นายยงยุทธยานะประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่กล่าวแสดงความยินดี
ครับ อืม
สิบโมงยี่สิบถึงสิบโมงสามสิบ
ครับ
นายสรกิจฮาซันอิหม่ามประจำมัสยิดดุนุนช้างเผือก
เจ้า
กล่าวรายงานต่อประธานในพิธี สิบโมงสามสิบถึงสิบโมงสี่สิบ นายชัยดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วย ว่ากระทรวงมหาดไทยกล่าวเปิดอาคารมัสยิด และมอบของที่ระลึก
อ๋อ นี่ก็จะเป็นกำหนดการคร่าวๆ
เจ้า
คร่าวๆ
ของวันที่
อืม
ข้าว
ยี่สิบเอ็ดอย่างเอี้ยนะครับ
เจ้า
ครับสิบ
ตะกี้เขาหันว่าภาพนี่ก็คือแบบอาคารหลังใหญ่แล้วก็งามขนาดเลยนะครับ
อืม เจ้า ก็มีทั้ง
ถ้า ทั้งหมด
เจ้า
พิธีการจะเสร็จประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดโมงสามสิบเชิญประธาน
อ๋อเจ้า
อืม
พิธีและแขกผู้มีเกียรติเยี่ยมชมอาคารมัสยิด
รับประทานอาหาร
อืม
พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
เจ้า
ครับ
ก็คือเปิดตั้งแต่เช้า
การ
ครับ
เนาะแล้วก็
ครับผมและร่วมรับประทานอาหาร
เจ้า
โต๊ะจีน
จบที่ครึ่งวันก็จบ
อืม
ครึ่งวัน
ใช้เวลาครึ่ง
แล้ว
ครับผมใช้เวลาครึ่งวันครับ
วัน
เจ้า
อันนี้เป็น
อืม
เอ่อประธานใหญ่สุดก็เป็นตะกี้อย่างก็คุณ
เป็นท่าน
ท่านชาดาครับ
ใช่ได้
ท่านชาดา
ชาดาไทเศรษฐ์นะ
ใช่
ตัว
ครับผม
เสร็จ
เจ้า
ท่านชาดา
ครับ
แล้วก็ท่านรองเลขานายกรัฐมนตรี
จุฬารองเลขาธิการอืม เจ้า
จักรพล
อืม ครับครับ
ค่ะท่าน
มาร่วมงาน
เจ้าแล้วก็มีจุฬาราชมนตรี
ครับ
ครับ
มา
จุฬา
ผมท่านจุฬา
ตัว
ราชมนตรี
รัฐมนตรีครับทั้งนี้ผมก็ต้อง
เจ้า
ขอตรงนี้ขอบคุณทางงานหน่วยงานราชการต่างๆสิเนาะ
ครับ
เจ้า
ที่ผมทางคณะกรรมการที่ทั้งรุทุกคนประชุมกันแล้วเปิ้ลกับฝากมาเปิ้ลดีใจนะครับ
ครับ
อืม
ต้องขอบคุณเลยว่าหน่วยงานราชการจังหวัดเชียงใหม่กับทุกหน่วย
ทุกหน่วยงาน
เจ้า
เปิ้ลพร้อมใจกันมาช่วยครับ
ผมเห็นตั้งจังหวัดตั้ง
อืม
ครับ
เทศบาลนครมาประชุมมาหารือกันเนาะ
ครับผม ครับผม
ว่าจะต้องแบบเตรียมงานอะไรอย่างกันพ่องอีนะครับ
ว่าจะเป็นตำรวจฟังจราจรหรืออย่างต่างๆนะครับ
เจ้า
ครับ
อืม
แม้กระทั่ง
ครับ
พ่อค้าแม่ค้านะครับกาด
เจ้า
ครับ
ช้างเผือกเจ้าบ้านรอบข้างไงครับเปิ้ลก็เพราะว่าเปิ้ล
อืม
อืม
ผูกพันตัวเนาะเปิ้ลอยู่ด้วยกันไงครับ
เจ้า
ครับ
เปิ้ลก็อยากที่จะเข้ามาซึ่งเขาก็ได้เชิญเปิ้ลตัวเอง
อ่า อันนี้ก็
ครับ
นะครับ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ขนาด แล้วทีนี้คนมานักนี่เราเตรียมต้อนรับจุดจอดรถรับส่งจะได้พองเจ้า
อ๋อครับ การต้อนรับรับส่งนะครับ
ครับ
ผมมีสแตนบายไว้ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่
เจ้า
จุ รถได้หลายร้อยคัน
เอารถไปจอดที่ห้างกันครับ
อืม
แล้วก็มีรถรับส่งรถรางรถของหน่วยงานราชการ
อืม อืมเจ้า
อื ม
นะครับที่จะมารับส่งจุดยืนอยู่ที่หน้า มัสยิด
เจ้า
ถึงหน้ากาดอาจจะ
อืม
เลยไปถึงหน้าตลาด
เจ้า
อ๋อ
อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เลยเนาะ
เอาเต็มที่ครับ
เจ้า
ขอขอบคุณหน่วยราชการมากๆที่ให้
ครับ
อืม
ความร่วมมือก็ถือว่าเป็นงานจ้างระดับประเทศ
เจ้า
บางอย่างเขา
แม่น
อืม
บัตตันได้กึดนะครับ
ครับ
เจ้า
ทางราชการเพื่อก่อนตักเข้ามาเออตรงนี้ทำแล้วยังตรงนี้มีก่อไอ้ครับแล้วก็เปิ้ลกับเปิ้ลจิบยื่นมาช่วยเหลือเขาก็ต้องขอบคุณ
อืม เจ้า อื
ครับ
ขอแสดง
แต่
ม
ครับ
ครับผม
พอพอพิธีเปิดมันก็คือก็จะมีเตื่อเดียวแล้วมันจะ
ครับผม
เจ้า
มีเป็นงานประจำทุกปีตีเฮาฮู้
ครับผม
pattern ในการการจัด
ครับ
อา
กิจกรรมอยู่แล้วมันก็
เจ้า
ก็เลยแบบเออมีการ ร่วมงานกับหลายภาคส่วน
โอ้ครับผม
ใช่ครับเพราะงานใหญ่ๆจริงๆก็จะ
ครับ
พูดง่าย
มีนะครับ
เจ้า
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นงานของคนเชียงใหม่คนชิ้นหนึ่ง
อืม เจ้า
ของร่วมกัน
ครับ
เจ้า
และการตอบรับมาจากต่างจังหวัดนี้มาหลายร้อยละ
อืม อื
อ๋อ
ม
ทั้งรถบัสทั้งอย่างโรงแรมใน
ครับ
เจ้า
ย่านช้างการเต็มแล้วครับ
อ
อื
ม เจ้า
กรุ๊ปทัวร์จะมาลง
ม
ก็เขาประเมินเขา
ครับ
อืม
ประเมินผู้ร่วมงานไว้ตอนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน
สองพัน
คน
อืม
โอ้
ครับ
น่า
กะครับ
ครับผม
ขนาด
คงกลัวจะทะลุไปถึง สี่พัน คน
โห
อ๋
คิด
นี่
ครับผมอัน
อ
คร่าวๆ
นี้อันนี้นี่ที่ประเมินจากการการที่เขาไปประชาสัมพันธ์มานะครั้บ
เจ้า โอ
ครับครับ
นี่งานระดับประเทศเลยทีนี้
ครับผม
อืม
อ๋อ
ค่อนข้างจะ
อันก็ต้องย้ำว่าเอารถไปไว้ที่สนามกีฬาเทศบาลดีกว่า
เจ้า
ครับผม
ครับผม
แล้วก็นั่งรถรับส่งเอาจะได้ง่าย
รับส่ง
อืม
กว่าเนาะ
รถรางรถอย่างของ
สะดวกกว่า
ครับครับ
เทศบาลแต่ละที่ครับ
ครับครับ
เจ้า
อันสุดท้ายเดี๋ยวคุณคอลิสนะครับได้ได้ย้ำแหมกำได้ก็ครับว่างานเฮาเปิดวันไหนจะได้แล้วก็จะได้เจิญจวนผู้ที่สนใจไปร่วมงานครับ
ครับผม ครับผมงานของมัสยิดช้างเผือกนะครับเชียงใหม่เราเนี่ยนะครับจะเปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมที่จะถึงเนี่ยนะครับ อยากจะขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้คนนะครับที่ที่กำลังชมการถ่ายทอดตรงนี้อยู่นะครับได้เข้ามาร่วมนะครับโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมนะครับ ที่ว่าช่วยเหลือเขามาตลอดนะครับช่วยเหลือเขามาตลอดสมทบทุนเขามานะครับก็ได้เข้ามาร่วมกันนะครับมาร่วมพิธีเปิดครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวก็ได้ในชีวิตหนึ่งที่เราจะได้มาร่วมทำกิจกรรมใหญ่ๆครั้งนี้นะครับเพราะโดยปกติมัสยิดเฮาบักเกยที่จะได้ทำกิจกรรมอย่างนี้มาก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่น้องมุสลิมในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกท่านผมก็ขอเชิญทุกท่านด้วยนะครับเพราะท่านอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงละถ้าท่านสะดวกมาร่วมงานมาร่วมเป็นเจ้าภาพกับเราครับ มาช่วยกันนะครับทำให้แขกที่เปิ้ลมาจากต่างจังหวัดนะครับแขกที่เปิ้ลมาร่วมงานจากที่อื่นได้ประทับใจครับ คนบ้านเฮามุสลิมเชียงใหม่เฮา นะครับขอบคุณครับ
ครับก็จากวันนั้นเอ่อจากมุงด้วยใบตองตึงจนขยับขยายมาจนถึงปีเนี้ยประมาณ
เจ้า เป็น
ครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบปีอาคาร
ห้าสิบเจ็ดปีครับ
อืม
ใหญ่
ครับผม
สวยงามจุคนได้เป็นพันอืมเจ้า
ครับซึ่งจือคนได้น่าขนาดเลยนะครับยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับสำหรับพิธีเปิดมัสยิดจางเผือกเจียงใหม่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็พิธีเปิดตั้งแต่เจ้าแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานกันน่าขนาดเลย
ครับผม
นะครับ
นะครับ
ครับผม
เจ้า
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณคอลิทฮาซันและก็คุณชลินศรีสุวรรณคณะกรรมการมัสยิดจางเผือกได้ได้มาอูจากกับเฮาเดียววันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
า
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันคำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมากดสอบสภาพอากาศกันครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ที่ภาคเหนือ